ช่องอานม้า เส้นทางชายแดนแห่งประวัติศาสตร์และภูมิวัฒนธรรม ช่องอานม้า เส้นทางที่ซ่อนอยู่ระหว่างขุนเขา ณ ชายแดนตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศไทย ตรงพื้นที่รอยต่อระหว่างจังหวัดอุบลราชธานี กับราชอาณาจักรกัมพูชา มีเส้นทางแคบๆที่ถูกโอบล้อมด้วยเทือกเขาพนมดงรัก ที่แห่งนี้มีชื่อว่า ช่องอานม้า จุดผ่านแดนที่แม้จะไม่เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปเท่าไหร่นัก แต่กลับซ่อนประวัติศาสตร์ ความขัดแย้ง และวัฒนธรรมร่วมหลากหลายชาติพันธุ์ไว้มากมาย ที่ตั้งและภูมิศาสตร์ของช่องอานม้า ช่องอานม้าตั้งอยู่ในตำบลโสง อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นเขตรอยต่อระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชา พื้นที่ดังกล่าวอยู่ในแนวเทือกเขาพนมดงรัก เป็นส่วนหนึ่งของแนวป่าอนุรักษ์ และอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร ด้วยที่พื้นที่เป็นแนวเขา ทำให้ช่องทางที่สามารถข้ามผ่านได้มีอยู่เพียงไม่กี่จุด ช่องอานม้าจึงเป็นหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์สำคัญทางธรรมชาติ เพราะเป็นจุดต่ำของแนวสันเขา ที่สามารถเดินทางข้ามแดนได้ โดยไม่ต้องปีนป่ายอดเขาสูงชัน พื้นที่โดยรอบมีความอุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยป่าไม้ หน้าผาสูง และทัศนียภาพอันกว้างใหญ่ ซึ่งในอดีตเคยเป็นทั้งประตูการค้า และสนามรบแห่งยุทธศาสตร์ชายแดน
ที่มาของชื่อช่องอานม้า คำว่าช่องอานม้า มีที่มาจากลักษณะภูมิประเทศ เมื่อมองจากแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ หรือแผนที่ชั้นความสูง จะเห็นว่า พื้นที่ตรงนี้เป็นจุดเว้าระหว่างสันเขาสองลูก คล้ายกับอานม้าที่วางอยู่บนหลังม้า คำว่าอานม้าในทางภูมิศาสตร์ หมายถึงช่องเขาที่อยู่ต่ำกว่ายอดเขาสองฝั่ง และสามารถใช้เป็นเส้นทางเดินทางผ่านระหว่างประเทศ หรือภูมิภาคได้ ดังนั้น ช่องอานม้าจึงไม่ได้เป็นชื่อที่ตั้งโดยสุ่ม หรือเชิงวรรณกรรม หากแต่เป็นการอธิบายลักษณะทางกายภาพอย่างแท้จริง ประวัติความเป็นมาและบทบาทในอดีต ในอดีต พื้นที่ช่องอานม้าไม่ใช่เพียงเส้นทางธรรมชาติเท่านั้น แต่ยังเป็นหนึ่งในจุดผ่านแดนสำคัญของการค้าขาย การอพยพ และการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมตั้งแต่ยุคโบราณ แม้จะไม่มีบันทึกอย่างเป็นทางการ แต่จากการศึกษาแผนที่เก่า โบราณวัตถุ และข้อมูลจากชุมชนพื้นถิ่น พบว่า ช่องอานม้าเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางการค้า ระหว่างอาณาจักรในลุ่มแม่น้ำโขง เช่น อาณาจักรเจนละ เขมรโบราณ และอาณาจักรล้านช้าง ในช่วงหลังสมัยกรุงศรีอยุธยา จนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ช่องนี้กลายเป็นจุดที่ผู้คนและพ่อค้าจากฝั่งเขมร หรือแขกเขมร เดินทางมาขายของให้กับชาวไทยฝั่งอุบล ไม่ว่าจะเป็นผ้าทอ เครื่องจักสาน หรือของป่า นอกจากนี้ยังมีการใช้ช่องอานม้าในช่วงสงครามอินโดจีน และยุคความขัดแย้งทางอุดมการณ์ในภูมิภาค ในฐานะเส้นทางลับของกองกำลังติดอาวุธ และเป็นจุดพักพิงของผู้อพยพในบางช่วง
ช่องอานม้าในยุคปัจจุบัน จุดผ่อนปรนการค้าชายแดน เมื่อเข้าสู่ยุคโลกาภิวัตน์ช่องอานม้าได้ถูกยกระดับให้กลายเป็นจุดผ่อนปรนการค้าชายแดนอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ไทยและกัมพูชาร่วมกันจัดตั้งจุดนี้ขึ้น เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจชายแดน โดยอนุญาตให้ประชาชนของทั้งสองฝ่ายนำสินค้าอุปโภคบริโภคเข้ามาค้าขายกันในตลาดบริเวณชายแดนอย่างเสรี ภายในกฎเกณฑ์ที่ตกลงร่วมกัน ตลาดชายแดนที่ช่องอานม้าเปิดทุกวัน มีสินค้ามากมายจากทั้งสองฝั่ง ไม่ว่าจะเป็นสินค้าเกษตร ผัก ผลไม้ เสื้อผ้า หรือของใช้ประจำวัน ทำให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจขนาดเล็ก ที่มีผลกระทบในวงกว้างต่อชุมชนรอบๆ ความสัมพันธ์กับชนเผ่าและชุมชนพื้นถิ่น พื้นที่โดยรอบช่องอานม้าฝั่งไทย ได้แก่บ้านโนนจำปา บ้านน้ำยืน เป็นที่อยู่อาศัยของชาวไทยเชื้อสายลาว และเขมรพื้นถิ่น ส่วนฝั่งกัมพูชาเป็นเขตของหมู่บ้านเล็กๆ ในอำเภอจอมกระสาน จังหวัดพระวิหาร ซึ่งมีประชากรเขมรพื้นถิ่นอาศัยอยู่ แม้ว่าจะมีพรมแดน แต่ในระดับชีวิตประจำวัน ความสัมพันธ์ของชุมชนสองฝั่งมีความแน่นแฟ้น มีการแต่งงานข้ามแดน การค้าขายอย่างไม่เป็นทางการ และวัฒนธรรมร่วมที่ผสานกันระหว่างไทย ลาว และเขมร เช่น ภาษา อาหาร การแต่งกาย และประเพณี เหตุการณ์แย่งชิงและความขัดแย้งชายแดน ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา พื้นที่ช่องอานม้า และบริเวณเทือกเขาพนมดงรัก เคยเป็นจุดขัดแย้งทางอาณาเขตหลายครั้ง โดยเฉพาะในช่วงหลังจากศาลโลกตัดสินกรณี ปราสาทพระวิหาร ในปี สองพันห้าร้อยห้า แม้ช่องอานม้าจะไม่ใช่พื้นที่พิพาทโดยตรง เหมือนปราสาทพระวิหาร หรือเนิน สี่ร้อยถึงห้าร้อย แต่ด้วยความที่เป็นช่องทางยุทธศาสตร์ ทั้งสองประเทศต่างเฝ้าระวังและวางกำลังไว้ตลอดเวลา โดยเฉพาะในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่มีการปะทะในพื้นที่ใกล้เคียง เมื่อเร็วๆนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังมีข่าวสับสนว่าเกิดเหตุยิงกันที่ช่องอานม้า แต่ต่อมามีการยืนยันว่าเหตุการณ์จริงเกิดที่ช่องคานม้าในจังหวัดศรีสะเกษซึ่งอยู่คนละจุดกับช่องอานม้าโดยสิ้นเชิง ช่องอานม้าในปัจจุบันกลายเป็นสัญลักษณ์ของการรักษาดุลอำนาจ ไม่ใช่เพียงในทางทหาร แต่ในเชิงความร่วมมือเพื่อสันติภาพด้วย ช่องอานม้าหมากสำคัญในอนาคตของภูมิภาค ในยุคที่ความร่วมมือระดับภูมิภาคมีความสำคัญ ช่องอานม้าอาจกลายเป็นหนึ่งในหมากสำคัญทางภูมิรัฐศาสตร์ แห่งอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง หากมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เช่นถนน รถไฟ หรือศูนย์การค้าชายแดน ช่องอานม้าอาจกลายเป็นประตูสู่ตลาดของประเทศเพื่อนบ้าน และเป็นจุดเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจระหว่างไทย ลาว และกัมพูชาอย่างมีนัยสำคัญ อย่างไรก็ตาม ความอ่อนไหวทางการเมืองและประวัติศาสตร์ที่เคยผ่านมา ก็ยังคงเป็นสิ่งที่ต้องคำนึงอย่างลึกซึ้ง บทสรุป ช่องอานม้าไม่ใช่เพียงเส้นทางแคบๆในป่าเขา หากแต่คือจุดตัดของประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ และความเป็นมนุษย์ เป็นทั้งประตูแห่งความขัดแย้ง และสะพานของความร่วมมือ เส้นทางที่ผู้คนเดินข้ามมาในอดีต ได้กลายเป็นเส้นทางที่ความหวังทางเศรษฐกิจ และสันติภาพอาจเกิดขึ้นอีกครั้งในอนาคต ช่องอานม้าในยุคสงครามอินโดจีน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เส้นทางเงียบในประวัติศาสตร์ บทนำ พรมแดนที่เงียบงัน แต่ไม่ไร้ความหมาย ในขณะที่ระเบิดและกระสุนปืนดังกึกก้องทั่วอินโดจีน ในเวียดนาม ลาว และกัมพูชา เส้นพรมแดนไทยที่ทอดยาวทางตะวันออกเฉียงเหนือกลับดูเงียบสงบ แต่ในความเงียบนั้นซ่อนบทบาทสำคัญไว้ โดยเฉพาะช่องอานม้า จุดติดต่อระหว่างจังหวัดศรีสะเกษของไทย และจังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชา ที่กลายเป็นช่องทางลี้ภัยให้กับชาวบ้านที่หวาดกลัวไฟสงคราม ชนกลุ่มน้อย และนักการเมืองฝ่ายค้านจำนวนมาก สงครามอินโดจีน ภูมิหลังของความปั่นป่วน ช่วงเวลาตั้งแต่สงครามอินโดจีนครั้งที่หนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งเป็นการต่อต้านอำนาจอาณานิคมฝรั่งเศส ไปจนถึงสงครามเวียดนาม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า และสงครามกลางเมืองในลาวและกัมพูชา คือยุคแห่งความปั่นป่วนทางการเมืองและความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง เมื่อแนวรบกระจายตัวไปทั่วอินโดจีน ประชาชนจากลาวและกัมพูชาต่างต้องการพื้นที่ปลอดภัย ช่องอานม้ากลายเป็นหนึ่งในทางผ่านที่ผู้คนลี้ภัยเลือกใช้ ด้วยภูมิประเทศที่เป็นช่องเขาลึก ห่างไกลจากเมืองใหญ่ และสามารถเดินเท้าข้ามจากดินแดนหนึ่ง สู่อีกดินแดนหนึ่งได้อย่างลับๆ บทบาทของไทยกับพรมแดนเงียบ การไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด แม้รัฐบาลไทยจะประกาศตัวไม่เข้าร่วมในสงคราม แต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเกี่ยวข้องทั้งทางตรงและทางอ้อม ไทยเปิดรับผู้หลบหนีจากสงครามอย่างไม่เป็นทางการ โดยเฉพาะชาวลาวและเขมรที่หนีการปราบปรามของกองทัพคอมมิวนิสต์ พรมแดนเงียบ เช่นที่ช่องอานม้า ทำให้ไทยสามารถสอดส่องการเคลื่อนไหวของฝ่ายคอมมิวนิสต์ในเขมรแดงและพรรคประชาชนลาวได้ ในบางกรณี การข่าวไทยใช้ผู้ลี้ภัยเป็นแหล่งข้อมูล และช่องทางนี้ยังกลายเป็นแนวหลังในการประสานงานลับกับฝ่ายต่อต้านคอมมิวนิสต์ในภูมิภาค กองกำลังปส ทหารพรานไทยกับภารกิจในเงามืด เพื่อควบคุมพรมแดนและดูแลผู้หลบหนีสงคราม รัฐบาลไทยได้จัดตั้งกองกำลังพิเศษหลายหน่วย รวมถึงกองกำลังปส ป้องกันชายแดน หน่วยกึ่งทหารที่มีบทบาททั้งทางยุทธวิธีและข่าวกรอง ทหารพราน ซึ่งมักเป็นคนท้องถิ่น หรืออดีตทหาร อาสาทำหน้าที่ลาดตระเวน สอดแนม และคุ้มกันผู้หลบหนี การทำงานของทหารพรานที่ช่องอานม้า นั้นไม่ได้เป็นเพียงการเฝ้าชายแดนเท่านั้น แต่รวมถึงการคัดกรองบุคคล การส่งต่อไปยังพื้นที่พักพิง และในบางกรณีมีการตรวจสอบว่าเป็นสายลับหรือไม่ ชีวิตผู้ลี้ภัย เส้นทางที่ไร้เสียง แต่ไม่ไร้บาดแผล ผู้ลี้ภัยจำนวนมากเดินเท้าหลบหนีข้ามภูเขา ท่ามกลางอากาศหนาว และอันตรายจากทุ่นระเบิด หรือกองกำลังฝ่ายตรงข้าม บางคนสูญเสียครอบครัวระหว่างทาง บางคนถูกจับกุมและสอบสวนซ้ำซากก่อนจะได้ที่พักพิง ถึงอย่างนั้น ช่องอานม้าก็ยังถูกจดจำในฐานะประตูสู่ความปลอดภัยสำหรับผู้ที่หนีจากเขตสงคราม โดยเฉพาะในช่วง หนึ่งเก้าหกแปด ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ที่สงครามเวียดนาม และการสังหารหมู่ในกัมพูชา ทวีความรุนแรง มรดกของสงคราม ช่องอานม้าในความทรงจำภูมิภาค แม้ปัจจุบัน ช่องอานม้าจะกลายเป็นเส้นทางค้าชายแดน และมีการพัฒนาเป็นจุดตรวจคนเข้าเมือง แต่ภาพจำจากยุคสงครามยังไม่จางหาย ยังคงมีสุสานเล็กๆของผู้ลี้ภัยบางคนอยู่ใกล้แนวเขตแดน คนท้องถิ่นบางรายที่เคยช่วยผู้ลี้ภัย ยังคงเล่าถึงคืนฝนตกที่เด็กเขมรหลายสิบคนข้ามเขามา บทสรุป ช่องอานม้าในหน้าประวัติศาสตร์ภูมิภาค ในสงครามที่ไม่มีใครชนะ ช่องอานม้าเป็นเหมือนรอยต่อแห่งมนุษยธรรม ที่สะท้อนให้เห็นว่า แม้ในความโหดร้ายของการเมือง ยังมีจุดพักใจให้กับผู้คนที่ต้องหนีเอาชีวิตรอด
แนวกันชนทางภูมิรัฐศาสตร์อาเซียน กลางป่าดิบชายแดนเขมร ลาว ไทย ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เสียงปืนกลยังดังก้อง ขณะที่ผู้คนจำนวนมาก เด็กเล็ก ชายชรา หญิงมีครรภ์ หลั่งไหลมุ่งหน้าสู่พรมแดนไทย ไม่ใช่เพื่อแสวงหาโอกาส แต่เพื่อหนีตาย สงครามเย็นเปลี่ยนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ให้กลายเป็นกระดานหมากทางอุดมการณ์ โลกเสรีกับคอมมิวนิสต์เผชิญหน้ากันอย่างดุเดือดในกัมพูชา ลาว และเวียดนาม แต่สำหรับคนธรรมดา นี่คือหายนะ ฉากหลังประวัติศาสตร์ หลังการล่มสลายของรัฐบาลลาวและกัมพูชา ภายใต้อิทธิพลคอมมิวนิสต์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ผู้คนกว่า สอง ล้านชีวิต อพยพหลบหนี ผ่านช่องทางธรรมชาติชายแดนเขมร ลาว ไทย เช่นช่องเม็ก จังหวัดอุบลราชธานี ช่องจอม จังหวัดสุรินทร์ และช่องสายตะกู จังหวัดบุรีรัมย์ บางคนเดินเท้าวันละหลายสิบกิโลเมตร ผ่านภูเขา หนองน้ำ และทุ่งระเบิด ด้วยความหวังเพียงหนึ่งเดียว ว่าฝั่งไทยจะเป็นพื้นที่ปลอดภัย
ศูนย์พักพิง ชีวิตชั่วคราว ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า รัฐบาลไทยร่วมกับองค์การสหประชาชาติ โดยเฉพาะ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ หรือสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัย เริ่มตั้งศูนย์พักพิงผู้อพยพตามแนวชายแดน ที่บ้านค่ายหนองบัวลำพู ที่ช่องเม็ก ที่บ้านหนามจันและอีกหลายแห่ง ผู้ลี้ภัยหลายหมื่นคนอาศัยอยู่ในกระท่อมชั่วคราว ปลูกจากไม้ไผ่และใบตอง เด็กๆเรียนหนังสือภายใต้เผิงสังกะสี ชายหนุ่มช่วยกันขุดบ่อน้ำ แม่บ้านแบ่งอาหารจาก ยู เอ็น วันต่อวัน แม้จะลำบาก แต่ก็ยังดีกว่าการต้องหลบระเบิดกลางป่า หรือถูกเกณฑ์ทหารโดยเขมรแดง ไทย สหรัฐ และกันชนมนุษย์ แต่ค่ายผู้อพยพเหล่านี้ไม่ได้เป็นแค่ที่พักพิงเท่านั้น มันยังทำหน้าที่เป็นแนวกันชนทางยุทธศาสตร์ในแผนของฝ่ายเสรีนิยม สหรัฐอเมริกา แม้จะถอนตัวจากเวียดนามแล้ว ยังให้ความสำคัญกับไทยในฐานะพันธมิตร ไทยกลายเป็นรัฐกันชนที่อยู่กลางความขัดแย้ง การตั้งค่ายผู้อพยพจึงแฝงด้วยมิติทางการเมือง บางแห่งเป็นฐานส่งข้อความกรองการ บางแห่งเป็นจุดฝึกกองกำลังต่อต้านคอมมิวนิสต์ ผลกระทบและมรดกทางประวัติศาสตร์สำหรับคนไทยชายแดน ชีวิตไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หมู่บ้านเล็กๆ กลายเป็นชุมชนขนาดใหญ่ เศรษฐกิจเปลี่ยนไป ผู้คนเริ่มค้าขายกับเจ้าหน้าที่ เอ็น จี โอ และทหารต่างชาติ ภาษาอังกฤษและฝรั่งเศส เริ่มได้ยินในตลาดพื้นบ้าน ในขณะเดียวกัน ผู้ลี้ภัยหลายหมื่นคนก็ใช้ชีวิตในค่ายเป็นเวลาหลายปี ก่อนจะได้อพยพต่อไปอย่างประเทศที่สาม เช่นสหรัฐ แคนาดา หรือฝรั่งเศส บางคนก็ใช้ชีวิตอยู่ในไทยต่อไป จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของสังคมโดยไม่รู้ตัว วันนี้ค่ายผู้อพยพในอดีตเหล่านั้น แทบไม่เหลือร่องรอย แต่ความทรงจำยังคงฝังแน่น ในภาพเก่าที่เหลือน้อยเต็มที ในเสียงของชาวบ้านชายแดนที่ยังเล่าเรื่องในคืนฝนตก และในบทเรียนทางภูมิรัฐศาสตร์ ที่เตือนเราว่า บางครั้ง พรมแดนไม่ได้ไว้เพื่อขีดแบ่งดินแดน แต่มีไว้เพื่อแบ่งเบาความเจ็บปวดของมนุษย์